แบบ เชียงรายนะครับกลับบ้านโดยเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่จะมาแนะนำให้รู้จักจากทรหนึ่งศูนย์สามนะครับร้องกวางงาวบ่อยละ นะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทาง สมบัติทัวร์นะฮะเวลาจะวิ่งออกเชียงของเวลาจะวิ่งออกไปทางภาคเหนือนะครับ ตอนบนสุดสุดๆนะเขาออกทางเชียงของเขาจะเลือกเส้นนี้ก็คือออกสองเชียงคำเทิงนะครับแล้วก็เชียงของออกไปทางนู้นเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันนะถ้าไปชมกันครับผม
ครับ สวัสดี The People ครับ แอดมินอยู่ทลหนึ่งศูนย์สามนะครับ มุ่งหน้า ไปอำเภองาวที่จะจรดถนนพหลโยธินนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งเราไปเส้นทางใหม่ทลหนึ่งหนึ่งห้าสี่เลี้ยวขวาออกมาเดิมครับทลหนึ่งศูนย์แปดสามจากดอยเสมอดาวเข้ามาอำเภอนาน้อยนะครับ ถ้าอยากตัดตรงเที่ยวขุนสถานต่อให้ดูทลหนึ่งสองหนึ่งหกไว้นะครับ แต่จะค่อนข้างชันนะแต่ถ้าต้องการเร็วนะครับให้เลี้ยวขวาออกทลหนึ่งศูนย์สองหกครับทรหนึ่งศูนย์สองหกนะครับออกอำเภอเวียงสาซึ่งพอถึงทรหนึ่งศูนย์สองหกถ้าเลี้ยวขวาประมาณยี่สิบกิโลเมตรก็จะเข้าสู่อ่าน่านนะครับเราเลี้ยวซ้ายออกมาล้องกวางตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วเลี้ยวขวาออกหนึ่งศูนย์สามแล้วก็ไปหนึ่งหนึ่งห้าสี่ครับ อำเภอร้องกวางนะแพร่นะครับที่จะไปภูชี้ฟ้าหรือไปอำเภอเทิงชี้ฟ้าชี้เดือนชี้ดาวผาตั้งนะครับถ้าจะไปเที่ยวเชียงรายต่อนะสามารถเดินทางออกไปเทิงนะได้สามเส้นทางก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเส้นไหนแต่เดิมทีหลักๆเขาจะออกไปทางหลวงพหลแผ่นดินหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินแล้วเลี้ยวขวาออกอ่าหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับออกเทิงแต่เราจะไปเส้นทางใหม่ผ่านหนึ่งหนึ่งห้าสี่ออกไปที่อำเภอเทิงนะ ผ่านเชียงม่วนผ่านอำเภอปงผ่านอำเภอเชียงคำแล้วเข้าเทิงส่วนท่านจะเลี้ยวต่อไปนะครับ ไปเที่ยวภูชี้ฟ้า ชี้เดือนชี้ดาวผ่านเส้นไหนก็ขอให้ท่านเลือกเอาที่ท่านสะดวกส่วนถนนข้างในจะมียิบย่อยอะไรต่างๆมากมายให้ท่านเลือก ชมกันที่ผมเลือกมาเส้นนี้เพราะว่าหนึ่งละไม่มีภูเขาสูงชันไม่คดเคี้ยวมากมายนะครับ เราผ่านอุทยานแห่งชาติแห่งเดียวเองก็คืออุทยานแห่งชาติแม่ยมซึ่งไม่สูงมากมายอะไรนักชิลๆสบายๆสไตล์เก่งครับ วิ่งมาแป๊บเดียวตามหนึ่งหนึ่งห้าสี่ก็จะเจออำเภอสองก็ค่อนข้างที่จะเจริญพอสมควรนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะจะมีป้ายบอกประจำเชียงรายภูชี้ฟ้าเนี่ยเป็นหลักเลยวิ่งมาสักพักก็จะเป็นสวนเลนครับสวนเลนที่นี่กว้างวิ่งสบาย ที่นี่จะไม่ค่อยมีสัตว์เลี้ยงกลุ่มวัวควายนะครับจะอันตรายก็พวกรถ ทางการเกษตรรถไถรถอะไรต่างๆเท่านั้นเองแล้วก็จะมีรถสัญจรส่วนใหญ่จะเป็นรถหรูๆด้วยซ้ำเบนซ์ บี เอ็ม เห็นผ่านในเส้นนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับวิ่งมาสักครู่หนึ่งเราก็จะเลี้ยวขวาออกนะครับต่อทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ผ่านอุทยานแห่งชาติแม่ยมไม่สูงไม่ชันตามที่บอกนะครับแล้วค่อยไปผ่านทลหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะแล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าตามลำดับตามลำดับ ถนนสวยครับ เส้นทางก็มีให้เลือกมากมายที่ผมเลือกโซนนี้นะครับเลี้ยวหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเพราะว่าบางท่านอาจจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูลังกาต่อก็สามารถต่อตรงนี้นะครับท่านวิ่งไปเรื่อยๆต่อหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าสองสุดสายท่านก็เลี้ยวขวาอ่าอีกไม่ไกลประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรแต่ก็จะหะลือหันหน่อยเพราะว่าช่วงโซนนั้นจะขึ้นภูเขา ค่อนข้างสูงชันก่อนที่จะไป ภูลังกาภูลังกาก็จะมีสองจุดวนอุทยานก็ขึ้นไปได้หรือจุดที่เขาชอบเที่ยวกันก็คือด้านล่างนะครับภูลังกาอะไรต่างๆสวยๆงามๆท่านก็มาอยู่ ติดหนึ่งหนึ่งสี่แปดได้เลยนะครับหนึ่งหนึ่งสี่แปดนี่ก็คือเป็นโซนถนนเลียบชายแดนที่ขึ้นน่านได้นะครับ ครับเราวิ่งตรงออกเรื่อยๆถนนที่นี่จะ มีแค่คดเคี้ยวนะครับไม่กี่จุดเองแล้วก็ไม่ได้ว่าถือว่าโหดอะไรถือว่าชิลเลยถ้าสำหรับคนที่กลัวทางโค้งมากๆของถนนล่องกวางออกงาวนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองศูนย์สามเนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางเลือกอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่จะตัดออกภูชี้ฟ้าภูชี้เดือนภูชี้ดาวดอยผาตั้งเวียงแก่นออกแม่สายอะไรต่างๆก็สามารถมาเส้นนี้ได้เช่นเดียวกัน หรือจะผ่านแวะก่อนนะอยากจะไปภูลังกาก็มาเส้นนี้ได้เช่นเดียวกันครับ โซนที่ไกลๆหน่อยจะมีอยู่สองจุดนะครับจุดที่เราวิ่งอยู่นี้คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับผ่านอุทยานแห่งชาติแม่ยมถนนสวยวิ่งตรงไปเรื่อยๆจนจรดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งที่จะเลี้ยวขวานะครับตัดขึ้นไปทะลุทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งและเลี้ยวซ้ายไปน่านนะครับถ้าเลี้ยวขวาลงมาหน่อยก็ยูเทิร์นขึ้นขุนสถานได้หรือจะตรงไปหน่อยแล้วเลี้ยวขวาออกนาน้อยนะครับออกดอยเสมอดาวก็ได้ถนนมันจะเชื่อมกันเป็นใยแมงมุมทั้งหมดของโซนภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออกนะครับ หลายๆจุดครับท่านวิ่งมาเรื่อยๆมันจะมีถนน ทะลุออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดถือว่าเป็นเมนหลักถนนเลียบชายแดนชายแดนถนนยุทธศาสตร์นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะโหดแต่แลกมาด้วยวิวอันอลังการงานสร้างซึ่งแอดมินรีวิวไว้หลายคลิปแล้วนะครับไปติดตามชมดูได้เนาะก็คงจะเห็นไอเดียมาโซนนี้ถ้าจะตัดออกภูลังกานะครับช้อยที่หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือวิ่งสุดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งตามคลิปนี่แหละครับท่านไม่ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าตามแอดมินนะเพราะแอดมินจะกลับเชียงรายออกไปเทิงแล้วก็จะชี้จุดให้ท่านขึ้นภูชี้ฟ้าชี้เดือนชี้ดาวแต่ท่านให้ท่านตรงไปหนึ่งศูนย์เก้าสองก็ได้ไปเจอหนึ่งหนึ่งสี่แปดค่อยเลี้ยวขวาหรือใจร้อนจะตัดออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดแปดก็ได้ตรงนี้ก็จะแคบหน่อยหรือหันหน่อยนะครับประมาณนั้นวิ่งเส้นนี้จะเจอรถที่เป็นทัวริงเยอะนะครับรถมอเตอร์ไซค์แก๊งอ่าทัวริงจะค่อนข้างเยอะเพราะเขาลงมาจากภูลังกาบ้างก็มีลงมาจากผาตั้งภูชีดาวภูชีเดือนภูชีฟ้าดอยผาหม่นอะไรต่างๆเขาก็จะกลับเส้นนี้นะถือว่าเป็นถนนที่กว้างเพราะอ่า สมบัติทัวร์นะครับที่วิ่งไปเชียงของจะวิ่งเส้นนี้แต่เขาจะวกออกไปหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งตลอดนะครับวกซ้ายออกไปแล้วก็ไปเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขอ่า หนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับแล้วก็ไปนู่นเลยถึง อำเภอเทิงแล้วเลี้ยวขวาไปหนึ่งศูนย์สองศูนย์เป็นสี่เลนตลอดสายออกเชียงของกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศที่นี่นะครับเป็นถนนที่วิ่งเรื่อยๆตามที่บอกนะที่อันตราย มันจะเป็นรถขนส่งทางการเกษตรนะกับรถมอเตอร์ไซค์ซะมากกว่าที่เหลือก็สัตว์เลี้ยงแรงต่างจะไม่ได้เยอะแยะมากมายเหมือนโซนน่านนะครับนะวิ่งตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอ จุดตัดที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หมดแล้วครับเรา bye bye หนึ่งหนึ่งสองศูนย์กันตรงนี้เราก็จะมาคล่อมทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะครับถ้าขวาออกไปเนี่ยก็จะไปจรดหนึ่งศูนย์หนึ่งเลี้ยวซ้ายออกน่านเลี้ยวขวากลับมาล้องกวางเหมือนเดิมจะเป็นวงกลมอยู่อย่างนี้นะครับเราตรงไปเรื่อยๆหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยถ้าวิ่งจนสุดซอยนะก็จะเจออ่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่งอ่านะครับประมาณนี้แหละครับหนึ่งศูนย์สองหนึ่งที่จะไปจรดที่เทิงเลยแล้วก็ไปเจอหนึ่งศูนย์สองศูนย์ที่มาจากแยก แม่กรนะครับจนถึง เชียงของเลยนะ เราวิ่งตรงเรื่อยๆครับ ถนนก็จะสลับไปอะไรไปนะครับช่วงนี้ก็จะผ่านเชียงม่วนก่อน
ครับดอกคำใต้ ถ้าจะเข้าไป เชียงรายครับไปหนึ่งสองห้าหนึ่ง ไปพะเยาเนี่ยนะครับ อ่ากวานพะเยาไปเชียงรายเอาแบบว่าถ้าอยากจะได้แบบ ถนนพหลโยธินทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งอ่ะต้องการแบบเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยครับ ระยะทางก็ อ่า พอๆกันกับไปเส้นนี้แล้วก็ไปทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับแต่ว่ามันจะดีหน่อยพอไปถึงพะเยาเนี่ยสี่เลนตลอดสายถนนพหลโยธินมันก็จะเร็วหน่อย นะครับแต่ถ้าไปโซนนี้ก็ ผมถือว่าเป็นสวนเลนที่กว้างขับสบายนะเพราะมันเป็นรถทัวร์ใหญ่วิ่ง นะครับ
นะครับ โซนเชียงม่วนโซนนี้ถ้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งก็จะที่พูดถึงเนี่ยก็คือเชียงม่วน ไป น่านครับ อ่าก็จะมี อ่า ถนนที่จะวกซ้ายออก อ่า พะเยาได้ตลอดนะครับเป็นระยะระยะก็สามารถตัดออกพะเยาตัดออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งได้ ตลอดหรือถนนพหลโยธินได้ตลอดถ้าท่านอยากจะออกหรือท่านอยากจะวิ่งเส้นไหนเส้นนี้ก็ย่อมได้เส้นนี้เปรียบเหมือนเส้นกลางครับถ้าขวาสุดติ่งเลยนะครับหนึ่งหนึ่งสี่แปดติดชายแดนนะก็ไปได้หรือถ้าเป็นเส้นเมนหลักนะครับไปออกไปทางซ้ายก็ถนนพหลโยธินทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งก็ได้ก็จะวิ่งเลียบกันไปนะครับขึ้นเหนือสุดแดนสยามได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเส้นนี้นะครับก็ไปจรดหนึ่งหนึ่งสี่แปดเช่นเดียวกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดออกตรงไหนนะครับถ้าจะตัดออกหนึ่งหนึ่งสี่แปดใกล้ภูลังกาเลยก็ให้วิ่งสุดซอยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาหรือถ้ารีบเลยให้เลี้ยวออกขวาหนึ่งหนึ่งแปดแปดก็ได้ตามที่ผมบอกจะมีป้ายแจ้งแหล่งท่องเที่ยวเป็นระยะป้ายภูชี้ฟ้ากับเชียงรายเนี่ยจะเห็นเป็นระยะระยะทุกห้าสิบกิโลเมตรเลยนะฮะก็ว่าได้ ระยะเส้นทางนี้ไม่ไกลครับระยะทางพอๆกับที่ท่านวิ่งหนึ่งศูนย์สามสุดสายแล้ววิ่งวิ่งขวานะครับเจออำเภองาวจังหวัดลำปางเลี้ยวขวานะครับขึ้นพะเยาตรงไปเชียงรายแล้วก็วกแยกแม่กรแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับระยะทางพอๆกันเลยแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเส้นไหนก็เอาที่สบายใจครับ นะฮะจะมีถนน เป็นซอกเป็นซอยเป็นอะไรต่างๆให้ท่านแวะนะครับ พอเข้าโซนอำเภอเชียงคำนะก็จะเป็นสัญลักษณ์คือท่านจะเจออ่าปลายสายของหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะครับจริงๆตรงนี้ไม่ได้เรียกปลายสายนะเรียกต้นสายปลายสายจะอยู่นู่นนะครับอยู่น่าน
นี่นะครับถ้าจะออกภูชี้ฟ้าก็ออกซ้ายได้เลยนะใกล้ นะครับ ประมาณนั้น หรือถ้าจะไปเชียงคำก็ตรง ออกซ้ายไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีให้ตรงนะ เข้าตัวอำเภอเชียงคำนะครับ ด้านหน้าขวางเราก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้านะที่จะวิ่งต่อไปนะครับ บายบายหนึ่งศูนย์เก้าสองนะ ผมจะตรงนะครับ ไปทางเชียงคำ อ่าภูชีฟ้าก็มาทางนี้นะ นะครับมันเหมือนออกซ้ายแหละมันเป็นตัว Y ครับ ก็มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าครับ นะครับจะเห็นละเทิงหกสิบหกเชียงคำ สามสิบกว่ากิโลสามสิบแปดโลนะครับ
ครับวิ่งตรงเรื่อยๆคือถนนมันสวยก็วิ่งชิวๆไปครับถนนก็จะแตกออกตามสุดเราจะแยกนะครับแอดมินแยกออกจากหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งออกหนึ่งศูนย์เก้าสองแล้วนะครับก็จะวิ่งตรงขึ้นอ่าเชียงคำนะแต่ถ้าท่านจะเลือกที่จะไปเที่ยวภูลังกาต่อให้ท่านวิ่งออก อ่าหนึ่งศูนย์เก้าสองนะครับไปสุดสายเจอหนึ่งหนึ่งสี่แปดให้เลี้ยวขวานะอีกแป๊บหนึ่งก็จะเจอทางขึ้นวนอุทยานภูลังกาเข้าไปเจ็ดกิโลแต่ถ้าเราไม่เที่ยววนอุทยานส่วนใหญ่คนจะไม่เที่ยวครับคนจะตรงไปหนึ่งหนึ่งสี่แปดอีกสักระยะนะก็ไปจะไป ชม ภูลังกาที่เป็นโซนล่างนะครับจะมุ่งตรงสู่เชียงคำ เชียงคำก็เป็นเมืองธรรมะมีพระนั่งดินถิ่นทอน้ำไหลผ้าทอไทยลื้อน้ำตกเลื่องลือคะแนงน้ำมินป่าไม้ผืนดินอุดมสมบูรณ์เป็นเมืองท่าเป็นเมืองที่คอนเน็ก
เชียงคำจะเจริญเพราะว่า อ่าใกล้กับ ด่านบ้านฮวกนะครับของสปป.ลาวกับเราบ้านฮวกนี่เป็นบ้านเรานะครับ ก็มันจะมีด่านพรมแดน แต่ตอนนี้ก็ปิดอยู่นะวัดพระนั่งดินก็แวะ เที่ยวได้นะครับ โอเคนะครับเข้ามาเชียงคำแล้วแล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะมีทางที่ให้ท่านเลี้ยวขวาออกไปทลหนึ่งศูนย์เก้าสามผ่านอำเภอภูซางนะครับก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าสามกมแรกตั้งแต่ด่าน พรมแดนบ้านฮวกเลยนะครับไปยันกมศูนย์ผาตั้งเลยก็ได้ถ้าท่านจะวิ่งนะก็คือจะเป็นถนนชมทะเลหมอกที่เคยรีวิวไว้ นะครับทั้งเส้นเลย นะผมคิดว่าเส้นนั้นเป็นเส้นชมทะเลหมอกที่ ที่สวยที่สุดนะนะครับ ในใจผมนะถนนเส้นอื่นๆถามว่ามีไหมมีแต่ว่ามันไม่เกือบทั้งเส้นเหมือนหนึ่งศูนย์เก้าสาม นะครับเชียงราย หรือถ้าท่านไม่ถนัดหนึ่งศูนย์เก้าสามทั้งเส้นโอ้ยมันหนักไปก็ตรงไปที่เทิงครับแล้วขึ้น ทางด้านตับเต่าบ้านล่มฟ้าเงินบ้านล่มฟ้าทองบ้านล่มฟ้าไทยนะครับ ประมาณงั้นฟ้าไทยฟ้าเงินฟ้าทองนะครับแล้วก็ภูชีฟ้าได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ขอ bye bye ที่เชียงคำเลยเพราะว่าจากเชียงคำไปเทิงก็ไม่มีอะไรใกล้ๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวก็จะ bye bye ที่เส้นทางที่จะเลี้ยวออกไปภูชีฟ้านะครับเส้นทางหนึ่งศูนย์ แต่ถ้าอยากไปปีนเอา จ้อๆทีเดียวก็ให้ตรงไปที่เทิงก่อนยังไม่ถึงตัวเทิงดีอีก สี่ห้า โล นะครับท่านจะเลี้ยวขวาออกอ่า ตำบลตับเต่าอำเภอเทิง จังหวัด เชียงรายนะครับทลหนึ่งหนึ่งห้าห้าเลี้ยวขวาไปก่อนแล้วก็ตรงขึ้นภูชีฟ้าครับถึงจุดอ่าด้านหน้านะมันหนึ่งหนึ่งสี่แปดมันจะหมดที่เชียงคำนะครับมันจะเป็นหนึ่งศูนย์สองหนึ่งจากเชียงคำเทิงแทนนะครับแล้วก็ พอไปสุดเทิงก็จะเป็นทลหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะที่จะเป็นเชียงรายเชียงของ นะวัดเวียงเกียงอ่าพอเจอวัดเวียงเกียงนี่ก็ให้สังเกตนะฮะทลหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ นี่แหละขึ้นตับเต่าขึ้นภูชีฟ้านะครับ ด้านนี้ เทศบาลตำบลหงาวเนี่ยนะครับเอาเนาะน่าจะได้ไอเดียครับผมเออเออนี่ถ้าดู จี พี เอส นี่ก็จะเห็นเลยนะครับ ตรงเชียงรายขวาเชียงของนะครับ เกตข้างหน้านี่ก็เป็นหนึ่งศูนย์สองศูนย์หลัก ก็จะเป็นสี่เลนครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โงกทัวร์ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะค่ะ